สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สำหรับรายละเอียดนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนวันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีการประกาศผลจากกระทรวงการคลังแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ผ่านสิทธิ์ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่แล้วก็ผู้ที่ไม่ผ่านด้วยนะครับซึ่งประกาศออกมาแล้วนะครับสามารถเช็คได้สามช่องทางก็คือ ช่องทางที่หนึ่งคือเว็บไซต์ ช่องทางที่สองก็คือหน่วยที่รับลงทะเบียนและช่องทางที่สามคือโทรศัพท์สอบถามกระทรวงการคลังแล้วก็อย่างเช่น call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เช่นเดียวกันทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอาตามความสะดวกสามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ได้นะครับแอดมินมี ลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ เอาไว้ให้นะครับเป็นใต้คลิปเนี่ยเป็นคอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้เลย ทีนี้นะครับมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดต่อไปครับสำหรับท่านใดที่เช็คผลผ่านแล้วก็ไม่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนี่ยนะครับ มีหลายท่านนะครับก็สอบถามกันเข้ามาว่า ผ่านแล้วแล้วก็บางคนบอกไม่ผ่านจะต้องทำอย่างไรต่อซึ่งแอดมินก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอธิบาย ยึดข้อมูลตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลนี้นะครับโดยทางรัฐเนี่ยนะครับได้แจ้งข้อมูลเอาไว้ มาดูสำหรับผู้ที่ผ่านก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เช็คผล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่แล้วผ่านได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นะครับท่านจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่าเมินเฉยนะครับผ่านแล้วจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับย้ำว่าจะต้องไปยืนยันตัวตนแล้วที่สำคัญต้องไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองนะครับ ต้องยืนยันตัวตนด้วยตนเองถ้าเกิดว่าไปไม่ได้อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้นะครับสามารถที่จะมอบอำนาจได้นะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนนี้จะต้องพกสิ่งหนึ่งไปด้วยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะครับย้ำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้น เพราะว่าทางกระทรวงการคลังนะครับมีนโยบายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ การใช้สิทธิ์จะต้องผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเราจะต้องเตรียมไปยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีการใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เอาไป ทำเกี่ยวกับเรื่องของระบบชิปนะครับเพื่อที่จะดำเนินการโอนสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่รอบใหม่เข้า หมายเลขพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน จึงจะเป็นขั้นตอนที่สามารถที่จะเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ต่อไปได้ นี่คือรายละเอียดนะครับ ว่าทำไมต้องไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองแล้วทำไมต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตัวตนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ในครั้งนี้นั่นเอง นี่คือ ในรายที่ผ่านเกณฑ์ผ่านสิทธิ์ได้รับสิทธิ์รายใหม่นะครับดำเนินการตามนี้ได้เลยอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนบัญชีธนาคารอะไรก็ได้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นี้นะครับ ซึ่งในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าว ในคลิปถัดไป รอติดตามได้เลยครับต่อมาครับสำหรับคนที่เช็คผลแล้วไม่ผ่าน คนที่เช็คผลแล้วไม่ผ่านการพิจารณา ไม่ผ่านสิทธิ์ในรอบใหม่นี้ ท่านใดที่ไม่ผ่านนะครับยังมีโอกาสก็คือสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้แต่ทั้งนี้นะครับในส่วนของการยื่นอุทธรณ์นั้น ท่านจะต้องรู้ตนเองว่า ท่านไม่ผ่านเนี่ยเพราะกรณีอะไรซึ่งธนาคารกรุงไทยเขาจะแจ้งนะครับว่าไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับแล้วการไม่ผ่าน ของท่านท่านต้องรู้ตนเองนะครับ ว่าไม่ผ่านตามจริงที่เราเป็นหรือไม่หรือเราสมควรจะได้รับบัตรรายใหม่ถ้าเกิดว่าสมควรยื่นอุทธรณ์ได้เลยครับการยื่นอุทธรณ์นะครับภายในระยะเวลาหกสิบวันนะครับสามารถดำเนินการได้เลยถ้าเกิดว่าผ่านเขาก็จะ ประกาศผลนะครับแล้วก็เปิดสิทธิ์ให้เราแล้วเขาจะให้สิทธิ์ย้อนหลังกลับคืนไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผ่านอันนี้คือยื่นอุทธรณ์ได้ ระยะเวลาดำเนินการหกสิบวันดำเนินการได้เลยนะครับภายในหกสิบวัน นี่คือรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการ สำหรับผู้ที่ผ่านสิทธิ์ดำเนินการภายในระยะเวลาสามสิบวัน ถ้าเกินกำหนดอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ แล้วก็เปิดใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับในส่วนของการยืนยันตัวตนแล้วใช้สิทธิ์รอบใหม่ได้เลยส่วนคนที่ไม่ผ่านยื่นอุทธรณ์ได้ ภายในระยะเวลาหกสิบวันถ้าผ่านก็ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังด้วยถ้าไม่ผ่านก็คือ จบกันนะครับสำหรับบัตรคนจนรายใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่มีการประกาศผลครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนผู้ที่กำลังตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตนอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ